คอปไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อ่าอันนี้เรามาแทนเหรอ
ไม่
หรือมวยในรายการการซ้อมอยู่ที่ไหนไฟนี้
ท่าเสยาศาสตร์ครับ
ไปอยู่ที่นู่นเลยทุกครั้งเราซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
อ๋ออันนี้กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วแล้วมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
มีรักชุมพรแล้ว
เราพวกเพื่อนๆน้องๆในค่ายเช่นกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ สิบเจ็ดสิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
หกสิบห้าหกสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เดินบัว
แล้ววันนี้มาเจอเพชรบุญอุ้มเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ยังเคยไอ้นี่ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ดูบ้าง
เขาเป็นมวยสไตล์
ล็อกตีครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไง
แก้ทาง
แก้มาแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยกับ
เพชรศักดา
เป็นไงบ้าง
แพ้กันครับ
พาแพ้คะแนนไปวันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสี่ครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็ร้อยสามสี่เนาะแล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาดเกินเท่าไหร่
เกินสองปอนด์
สองปอนด์นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟที่เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยอ่ะ
เต็มร้อยเลยนะสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดพอชนะกับค่ายด้วยไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
สี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราที่ตอนนี้ประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบ
เราคนจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้ พอแจ้งเกิดด้วยแล้วพอชนะกับค่ายด้วยเอาวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมอินทรีดำศิษย์พนมทองครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
เพชรบุญอุ้มศิษย์จ่าบุ้มครับ
อ๋อแต่ก่อนนี่ที่ใช้เพชรรุ่มอยู่อันนี้ก็กลับมาใช้ชื่อเดิมที่ครั้งแรกที่เคยต่อยมวยเลยใช่ไหม
ครับผม
อืมตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสี่หกสิบห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าเดินบู๊บ้าง
อ่า แล้ววันนี้เรามาเจอกันเดอะคอปเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคย
ยังไม่เคยเลยไอ้นี่คือครั้งแรกเลย
ครับ
และได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ปรึกษาแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
บู๊ได้ถอยได้ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินบู๊ตามสไตล์ครับ
อ่าก็คือเดินหากันเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อตก
อตกนั้นต่อยกับ
มัจจุราชครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พ่ายแพ้คะแนน
ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ร้อยเลยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ร้อยยี่ ต้องเป็นวันนี้มาร้อยสามสี่อ่ะ
โตขึ้นครับ
อ๋อเราโตขึ้นด้วยแล้วคือปล่อยขึ้นมาเลยเพราะมันใหญ่ขึ้นอ่ะเนาะ
ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้ร้อยสามสี่
ก็มาร้อยสามห้าจุดสอง
ตอนหนึ่งจุดสองลดหนึ่งจุดสองนะก็ไม่มีปัญหาก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้า
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับผม
พอชนะกับค่ายเนาะเราไม่เกิดมากี่ไฟต์หรือไฟต์เดียวกี่ไฟต์ละ หรือไปไฟต์เดียวไฟต์ล่าสุดเลย
ไฟเดียวครับไฟล่าสุด ครับ
ก็คือสลับไปสลับมาอยู่นั่นนะจากนี้ต้องเอาคืนแล้วนะต้องแจ้งเกิดด้วย
สลับไปสลับมา ครับ ครับผม
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลนะ
สามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
หลักร้อย
หลักร้อยบวกนะเราคนจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ครับฝากชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้ผมอินทรีดำศิษย์พนมทองด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
เต็มที่ครับ